สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอแนวทาง2ตัวล่างนะครับผมนะแนวทาง2ตัวล่างนะครับตัวเลขเราใช้เลขดับนะครับคัดเลขเด่นออกมานะครับผมนะตรงนี้นะครับได้ตัวเลขนะครับ เป็น 2ตัวล่างนะครับสำหรับแนวทางนี้ถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ผ่านได้นะครับนะหรือว่าถ้าใครชอบก็ นำไปใช้ได้นะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านเองนะครับตรงนี้ นะครับมาดูว่าได้ตัวเลขอะไรบ้างนะครับผมนะตรงนี้นะครับมีโอกาสหลุดและมีโอกาสเข้านะครับตรงนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะก็ลองพิจารณาดูในส่วนของ ในงวดของ16กรกฎาคมนะครับผมนะ จะมี2ตัว2ส่วนนะครับผมนะก็จะเป็นเลขเด่นนะครับผมเลขเด่นกับเลขดับนะครับผมนะฝั่งนี้เป็นเลขดับหลัก10นะครับอันนี้ก็หลักหน่วยล่างนะครับนี่เด่นหลัก10ล่างและก็หลักหน่วยล่างนะครับผมนะก็จะเป็น0 1 2นี้เด่นนะครับนะ3 4 5 6ดับก็เหลือ7 8 9นะครับเด่นก็จะเป็น0 1 2 7 8 9นะครับในส่วนของหลัก10มาดูในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับผมนะ0เด่นนะครับ1ดับ2เด่น3ดับ4ดับ5ดับ6ดับนะครับ7 8 9เด่นสรุปก็จะเป็น0 2 7 8 9นะครับตรงนี้นะครับผมนะ ก็ได้เลขเด่นเราเอาเลขเด่นมาจับก็จะเป็น0 0 0 2 0 7 0 8 0 9นะครับ1 0 1 2 1 7 1 8 1 9นะครับ2 0 2 2 2 7 2 8 2 9 7 0 7 2 7 7 7 8 7 9 8 0 8 2 8 7 8 8 8 9 9 0 9 2 9 7 9 8 9 9นะครับตรงนี้ผมให้เลขเบิ้ลไม่มานะครับเลขเบิ้ลไม่มาผมนะครับ ให้0 0นี่คือไม่มา0 0จะเป็นเลขเบิ้ล0 0 1 1 2 2นะครับ3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9นะครับตรงนี้ตัดเลขเบิ้ลออกไปเลยนะครับงวดนี้ไม่น่าจะมีเลขเบิ้ลมานะครับในส่วนของเลขล่างหรือว่าจะในส่วนของบนก็ไม่น่าจะมีเลขเบิ้ลนะครับถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็จะเป็นเลขเบิ้ลหลักร้อยหลักสิบอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ10หน่วยไม่น่าจะมานะครับผมนะ ในส่วนของการจับคู่นะครับผมจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับจับคู่ให้เป็นแบบนี้นะครับผมนะสำหรับ ในส่วนของเลขนะครับ ในส่วนของเลข7นะครับถ้าเป็นหลักหน่วยผมตัดทิ้งเลยนะ เลข7แถวนี้ตัดทิ้งเลยนะครับผมนะเลข7นะครับตรงนี้ผมเพื่อกระชับนะครับผมว่าหลัก เลข ล่างผมคิดว่าน่าจะมีติดเลข0นะครับนะ0ยังมีติดอยู่นะครับ0ยังมีติดอยู่นะครับนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับมา ถ้าใครไม่ชอบ ตัวที่ผมนำเสนอนะครับก็ผ่านได้นะครับผมนะ ผ่านได้นะครับนะผมคิดว่า0น่าจะยังติดอยู่นะครับในส่วนของเลขล่างนะครับผมนะสำหรับเลขเบิ้ลไม่น่าจะมาหรือว่าใครไม่ชอบเลข0ที่ผมนำเสนอก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะสำหรับเลข7หลักหน่วยนี้แถวนี้ตัดทิ้งเลยนะครับนะสำหรับแถวนี้ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับนะ นี่นะครับก็ลองพิจารณาดูลองแคปหน้าจอดูในส่วนของเลขตารางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ4 5 6 9 0 1นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้จริงๆนะครับผมนะมันจะขัดกับตัวเลขดับล่างทุกหลักนะครับนะเลขดับล่างทุกหลักตัวนั้นจะได้เลข35ตัวเดียวนะครับนะ35ตัวเดียวนะครับ สำหรับเลขดับล่างทุกหลักนะตัวนั้นน่ะมันจะได้เลข35ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับถ้าใครชอบเลข35นะครับผมนะเผื่ออาจจะมีการหลุดหรือว่าอะไรนะครับแต่ตามสูตรนี้นะครับนะ ผมคิดว่าเลข0น่าจะยังอยู่นะครับนะเลข0น่าจะยังอยู่ล่างนะครับคือจะเป็นเลขต่ำนะครับนะ เลขต่ำหรือว่า ไม่ใช่ต่ำสิมันเป็น90ก็สูงนะครับนี่ นะครับ ก็คือเลข0นั่นแหละนะครับเลข0นะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าใครไม่ชอบผ่านได้นะครับผมนะลองพิจารณาลองมาดูนะครับรอว่าจะมาตามนัดหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ